จะยอมแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครนอกจาก
คุณผู้ชมครับสไตล์สไตล์วันนี้ครับอยู่กับศิลปินสาวสวยจากค่าย LOVEiS ครับเปียโนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่
ค่ะ
นี่คือศิลปินใหม่สดๆร้อนๆ
ะ ตัวสดร้อน
เพิ่งเป็นศิลปินมากี่เดือนแล้วครับ
ๆ2 เดือน
2 เดือน
<laughs>
เป็นศิลปินมา2 เดือนแต่ก็มีซิงเกิลเพลงแรกแล้ว
มีซิงเกิลค่ะ
ชื่อเพลงว่า
เหลียวแค่เธอค่ะ
เหลียวแค่เธอ
เหลียวแค่เธอเท่านั้น
เออ
อื
เล่าถึงเพลงนี้ให้ฟังหน่อยว่าคอนเซปต์มันมายังไง
ม
คือเพลงเหลียวแค่เธอเนี่ย จริงๆตอนแรกอะแต่งตอนกลางคืน
อือฮึ
แบบว่ามันมีความแบบมืด พอมันมืดปุ๊บมันจะเริ่มแบบ มีอะไรฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ
อ่
อืม
เราก็เริ่มแบบเรียบเรียงละ
า
ถ้าเราจะชอบใครคนหนึ่งเนี่ย เราก็คงไม่ได้มองคนอื่นแหละ เราจะเหลียวแค่เธอ
อื
เห็นแค่เธออะ
อ่ะเหลียวแค่เธอ
ม
เออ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 
คนเดียว ต่อให้มีคนเดินมาปุ๊บ เราก็จะเหลียวแค่เธอ
อ่
อะไรแบบ
เข้าใจ
า
นี
เหมือนทำ
้
เข้าใจเรื่อง
ไมตาเรามันถูกคนนี้ดึงดูดลูกตาเราไปหาอ่
ใช
ยู่สม่ำเสมออย่างนี้ใช่ไหม
เนาะ
ใช่ ต่อให้เขาจะอยู่ในแบบหลืบหรืออยู่ตรงที่แบบมีอะไรบังอะ
เขาทำอะไรอะเขาไปอยู่ในหลืบทำไมอะ
อ๋อไม่หมายถึงว่าแบบคือคนอาจจะแบบเยอะมากแล้วแบบเราสังเกตเขาได้
เออเออ
เราก็จะเห็นแค่เขาใช่ไหม
แบบเฮ้ยอยู่ตรงประตูใช่ก็แบบเหลียวแค่เธออะไรอย่างนี้
อ๋อ นี่แต่งเพลงนี้แต่งเอง
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่ามีพี่ไก่เป็นคนช่วย arrange ด้วยค่ะ
เออเออร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมเพลงนี้
ได้ค่ะ จะเอาแค่เธอคนเดียว จะยอมแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครนอกจากเธอ บอกรักทุกคืนทุกวันเก็บเอาไปฝันละเมอถ้าคิดเหมือนกัน บอกฉันให้รู้ทีนะเธอ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่
คือเสียงในหัวพี่บอกว่า ทำไมเพิ่งมาเป็นศิลปินเมื่อ2 เดือนที่แล้วเสียงขนาดนี้อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออเสียงเพราะมากอันนี้